สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ปิ๊กมาปะกับช่องจวนมาจิมแหมครั้งนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกต๋าไปสักนิดนึงนะฮะ ต้องขอบคุณตางโรงแรมบ้านไทยวิลเลจเนาะ ช่วงนี้เปิ้นบ่ค่อยมีลูกค้าครับ ก็เลยมาขอยืมสถานที่ถ่ายทำนิดนึงนะครับ วันนี้บ่มีหยังนักครับ ในส่วนของผมก็บ่เกยลองเนาะ หันเปิ้นถ่ายกั๋นมานักละ ในส่วนของก๋านจุนะครับ วันนี้ก็จะมีตับนะฮะ มีตับ มีสามสิบกีบอย่างเขาว่านี่แหละ แล้วก็มีเป๋นเนื้ออกนะครับ หรือว่าเนื้อเสือร้องไห้นั่นเองนะครับ โห กว่าจะจัดเฟรมเสร็จ ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงอะ <laughs> จัดแล้วก็ยังบ่แน่ใจ๋เตื้อว่ามันจะสว่างไหม เดี๋ยวก็ไปปรับในวิดีโอเอาแล้วกั๋นเนาะ นะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ก็แป๋งเองเนอะ บ่เกยแป๋งเหมือนกั๋นนะครับ นี่ แป๋งเองเลย นี่ น้ำจิ้มแจ่วฝีมือดีเจนะครับ ก็อย่างนี้แหละฮะ เฮาถ่ายคนเดียวเนาะ ช่องเฮา เฮาดูแลคนเดียว ฝากก่อนจะไปดูกั๋นนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามนิดนึงนะครับ ว่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไป มัน โอ้โห มันยากลำบากมากแต่ละคลิปนะครับ จะทำ เพราะว่าผมทำเองหมดเลยอะ แล้ววันนี้แต่บอกก่อนนะครับว่าผมก็บ่เกยกิ๋นไง อันเนี้ยบ่เกยกิ๋น หันเปิ้นกิ๋นเฮาก็ใค่ลองนะครับ เพราะว่าพื้นฐานคนอีสานเนี่ย เวลาเปิ้นกิ๋นน่ะ เปิ้นจุเนี่ย มันจะแตกต่างจากคนภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเนี่ยจะเอาหมู่นี้แหละ เอาไปมิกซ์นะฮะ หรือว่าเอาไปยำพร้อมสมุนไพรต่างๆ แล้วก็เครื่องนะครับ ก็จะออกมาก็เป๋นดิบเหมือนกั๋นนะครับ แต่ว่าผสมเรียบร้อย แต่ทางอีสานเปิ้นเนี่ย ทางพื้นเพทางอีสานเปิ้น เวลาเปิ้นกิ๋นน่ะ เปิ้นบ่นี่ครับ เปิ้นทำกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วเปิ้นก็กิ๋นเลย เอาจิ้มแล้วกิ๋นเลย ผมก็เลยอยากลองครับ คือมันเกิดมาเป๋นมนุษย์มันต้องลองเนาะ ผักเครื่องเคียงก็จะมีผักนี่ฮะ ผักชีฝรั่ง ผักกาดจ้อนนะครับ แล้วก็ อะหยังเนี่ย หอมด่วนนะครับ หรือว่าสะระแหน่ตี้เปิ้นฮ้องกั๋น ผักไผ่นะครับ พริก แล้วก็บะแตงนะครับ มา ว่าแล้ว เฮามากั๋นเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนอะ <laughs> ตังหลังเปิ้นก็ก่ำลังทำความสะอาด บ่เกยแต๊นะ ผม ครั้งแรกเลยจะลองผ่อ เห็นเปิ้นกิ๋น เปิ้นอี้เนาะ เปิ้นปั้นข้าวเสร็จแล้วเปิ้นจ้ำนี่เลยเนี่ย มันก็ลำนะ มันเป๋นอันน้ำจิ้มแจ่ว เนี่ย ก๋านดูยูทูบนักมันจะเป๋นเนี่ย ทำหื้อเฮาอยากลอง มาเลย มา อันนี้ตับ เดี๋ยวเอาตี๋นน้อยๆ ก่อน เขาซอยมันหื้อใหญ่ลงไป สั่น <laughs> ตี๋นไหนดีวะ เอานี่ดีกว่า เอาน้อยๆ ก่อน นี่นะครับ โอเคนะ บ่เลวร้าย อย่างคนบ้านเฮาใค่กิ๋นลาบ กิ๋นซ่านะครับ กิ๋นได้ เออ ลำเหรอ ผมว่า กำเตื้อหันเปิ้นอัน ปั้นข้าวแล้วจ้ำนี่บ่ได้แล้วก็กิ๋นได้เลย เออ มันอย่ามาง่ายแต่ว่า กิ๋นง่ายขนาด นี่ครับ นี่ เราวนนี้สั้นใหญ่ ปั่น ปั่น <laughs> นี่ ซดน้ำจิ้มแจ่วอย่างเปิ้นเลย คนเมืองบ้านเฮากิ๋นได้เลย รสชาติของตับมันบ่คาว หวานเจี๊ยบเลย พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วนี่ก็จะใส่บ่มีอย่างนักนะครับ เปิ้นจะมีน้ำเพี้ยหื้อเนาะ น้ำเพี้ยคือขี้อ่อนๆ ของงัว เอามาอุ่นนิดนึงนะครับ เอามาต้มก่อนหน่อยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเอาเทใส่ถ้วยเลย วิธีทำนะครับ ใส่พริกป่นไป ข้าวคั่วนะฮะ แล้วก็ผงนัว <laughs> ใส่นักก็ลำ ใส่น้อยก็จะบ่ลำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำป๋าเนาะ น้ำป๋า แล้วก็โกนเลย โกนแล้วก็จิ้มเลย เสร็จ บ่ดีลืมนะครับ ดีต้องมี ดีต้องหื้อมันขมๆ หน่อย เสร็จแล้ว ซอยหมู่ ผมมีผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่ใส่เข้าไป เนี่ย มันจะออกมาอี้เลย ผ่าน เอาละ เฮาลองมาจิมเนื้อ ตี๋นใหญ่เว้ย <laughs> เนื้อเสือนะครับ มันจะเป็นส่วนที่มันมีมันเนาะ เดี๋ยวผมขอเลือกก้อมน้อยๆ กั๋วเคี้ยวบ่ดี อันนี้เนาะ อันนี้ก็บ่คาว แต่มันจะกรึบๆ หน่อย ค่อนข้างจะเคี้ยวยาก เราต้องลองนะครับ
เกิดมาเป็นมนุษย์ จ้าหาผม เนื้อนี่ใช่กะ เสือร้องไห้เอาไปย่างดีกว่า เวิร์กกว่า แต่ตับตอนนี้โอเคเลยเนี่ย ลองดูครับ บ่เสียดาย ตับ ตับ อารมณ์เหมือนตับหวานเลย แม่น ตับเฮากิ๋นกับอันน้ำจิ้มแจ่ว ตับหวานเลย แต่ควรจะเป๋นตับงัวนะครับ ผมเคยลองตับหมูตี้มันบ่สุกอะ โอ้ แต่ว่าคาว มันบ่คาวเลยนะครับ แต่ผมบ่กิ๋นหมดหรอก เฮากิ๋นหื้อดูกั๋นไปนะครับ นี่เนื้อ
ก็ได้อยู่ครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ฝากกดไลค์กันนะครับ กว่าจะได้ออกมาคลิปนึ่งเนี่ย ต้องแบบเตรียมตั๋วเมินมาก แต่ถ่ายออกมาให้คุณดูแป๊บเดียวเนี่ย ถ้ามันเป๋นก๋านรบกวนจนเกินไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ฝากจริงๆ ทำเองนะ มันเป๋นอย่างนี้ยากมาก ผมทำงานมาเยอะนะ แต่ว่าเนี่ย ผมว่ายาก ยูทูบเนี่ย แต่บางเตื้อนึกน้อยใจ๋ น้อยใจ๋ว่าบางคนเปิ้น สมมติมันมีคนติดต๋ามนักอยู่แล้วเนี่ย แล้วเปิ้นก็เอาคนฮู้จัก เอาปี้ เอาน้อง เอาลูก เอาหลานมาทำ เตื้อเฮาทำฮิมต๋าย คนกดติดต๋ามยังแบบก่อยมากำน้อยกำน้อย อันนั้นเปิ้น พอเอาญาติปี้น้องมาทำปุ๊บ คืนเดียวยอดติดต๋ามเกินแสน คลิปนั้นเป๋นแสนเป๋นล้าน โอ้โห มันแบบบางทีน้อยใจ๋ครับ น้อยใจ๋มากๆ เลย แล้วทั้งๆ ตี้เฮาดูแล้วว่าบางครั้งก๋านตั้งใจ๋ทำคลิปอะ โห เฮาแบบตั้งใจ๋หาสิ่งดีๆ เฮาพยายามตัดต่อบ่หื้อมันผิดพลาดเยอะนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ของเปิ้นบ่มีหยังเลย ถ่ายบ่ได้อะ แต่โอ้ คือบ่เข้าใจ๋ ผมงงกับตรรกะคนไทย ก็เลยกึ๊ดท้อเหมือนกั๋นครับ กึ๊ดท้อ แต่ว่าต๋อนนี้กึ๊ดลุกขึ้นมาใหม่ หวังว่าคงจะมีคนมากดหื้อผมเนาะ บ่นักน้อย มีสักคนสองคนเฮาก็ดีใจ๋แล้วล่ะ มันบ่ใจ้อะหยังมากมายครับ ผมอยากทำนะ ผมชอบ ผมชอบในก๋านทำอะหยังแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าเป๋นอะหยังตี้แบบ เออ มันตรงเฮาอะ มันตรงกับผมอะ เพราะว่าบ่ใจ้ทำก็กิ๋นหรอก จวนมาจิมก็คือไปกิ๋นไปแอ่วไปเลย เพราะว่าผมทำท่องเที่ยวอยู่แล้ว ต๋อนนี้ถ้าท่องเที่ยวมันกลับมา เฮาก็จะได้มีในส่วนของท่องเที่ยวโชว์บ้างเนาะ ฝากตวยแล้วกั๋นนะครับ ก็ลำอยู่ ถือว่าลำอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ เปิ้นเยียะมาจะหนักใจ๋หน่อยเดียว <laughs> ก็เดี๋ยว พอดีมีคนถามผม แล้วก็อยากจะหื้อผมทำคลิปในส่วนของอธิบายเรื่องก๋านเผาผลาญของร่างก๋ายเนาะ เดี๋ยวผมมาอธิบายหื้อฟังในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ก่อนจากกั๋นนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดต๋ามหื้อผมกำเนาะ แล้วก็ติดต๋ามตวยว่า บ่ดีลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้เวลาอัพคลิปก็จะได้ฮู้ก่อนเลย จะได้ดังขึ้นติ้งเลย แต่ว่าบ่ได้ทำทุกวันหรอกครับ เพราะว่าผมก็มีงานเนาะ เอาไว้ทำเวลาว่างนะครับ ก็หวังว่าคงจะนำทำคลิปดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมต่อไปนะครับ ฝากติดต๋ามตวยเน่อ จวนมาจิม Channel นะครับ วันนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ